ครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว โอ้โห
เจ๊ปานจะใช้มันหมูมาอบ
วันนี้เจ๊ปานชวนเพื่อนๆมาทำวิธีการเจียวกากหมูจากมันหมูนะคะ ได้น้ำมันกากหมู ได้น้ำมันหมูที่แบบง่ายมากๆ แค่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะกระเด็นในกระทะนะคะ แล้วก็สะดวกมาก ใช้เวลาไม่นานค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
เจ๊ปานก็จะใช้มันหมูแบบนี้นะคะ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้ทิชชู่ ทิชชู่แบบนี้เป็นทิชชู่ที่เหมาะสำหรับเอามาใช้งานทำครัวมากเลยค่ะ ซับน้ำ ซับอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์ อันนี้คือซับดีมาก แห้งสนิท แล้วก็เนื้อทิชชู่เขาหนามากเลยค่ะ ไม่ขาด ไม่ทำให้กระดาษทิชชู่เนี่ยติดลงไปในที่ตัวอาหารนะคะ มั่นใจได้ปลอดภัยค่ะ เป็นทิชชู่เพื่อ เอ่อ เกรดที่ทำอาหารนะคะ เอาไว้ใช้ได้เลย อันนี้ให้เราซับให้แห้งเลยนะคะ จากนั้นก็นำมันหมูมาหั่นเป็นชิ้นๆ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ แล้วนำมันหมูที่ได้นะคะ มาใส่ลงไปในภาชนะสแตนเลส หรือว่าถ้วยฟอยล์ หรือว่าภาชนะที่สามารถทนความร้อนได้นะคะ ในการเอาไปอบ เจ๊ปานจะใช้มันหมูมาอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ จะได้ไม่ต้องเจียวให้กระเด็นใน ในกระทะ สามารถอบในเตาอบหรือว่าหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ เราจะใช้ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
เรามาดูผลงาน สิบ นาทีแรกก่อนนะคะ โอ้โห น้ำออกมากเลยค่ะ เอ่อ ใช้ไม้พายหรือว่าใช้ตัวช้อนนะคะ คนให้ เอ่อ น้ำมันเนี่ย แล้วก็ตัวกากหมูเนี่ย เขาได้กระจายตัวหน่อยนะคะ จะได้ความร้อนเข้าถึงทั่วๆค่ะ เราก็ใส่เข้าไปใหม่ ใช้เวลาอบเพิ่ม เอ้ย ใช้เวลาอบ สิบ นาทีที่เหลือนะคะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว โอ้โห ได้น้ำมันจากกากหมู มันหมูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ดีมากๆเลย ไม่ต้องเสียเวลาไปเจียวในกระทะให้มันน้ำมันกระเด็นนะคะ ส่วนกากหมูนี่ก็เดี๋ยวพอมันแห้งแล้วเนี่ย ก็เอาไปใส่กระเทียมเจียว หรือว่าเอาไปทานเป็น เอ่อ กากหมูใส่พวกน้ำพงน้ำพริกอะไรได้เลยนะคะ อร่อยมาก เคล็ดลับนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราใช้เวลาอบในหม้อทอด สิบห้า นาทีแล้วเนี่ย น้ำมันเริ่มละลายกากหมูเริ่มกรอบเนี่ย เพื่อนๆสามารถเอากระเทียมที่สับแล้วเนี่ย มาเจียวใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ จะได้น้ำมันกระเทียมเจียวแบบไม่ต้องเสียเวลาเจียวเลยค่ะ ได้ทั้งกากหมูแล้วก็ได้ทั้งกระเทียมเจียวหอมๆด้วย อันนี้คือเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขั้นตอนนี้ง่ายมากๆสะดวกด้วย ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ